สบเหตุณเวลานี้นะครับพี่น้องแฟนเพจนะครับผม บาดเจ็บอาการสาหัสนะครับในจุดเกิดเหตุ เป็นชายหนึ่งรายนะครับผมจักรยานยนต์ Honda Click สีเทาดำนะครับผม ตอนนี้คุณหมอจากโรงพยาบาลกรุงเทพปลวกแดงพร้อมด้วยพี่ๆอาสากู้ภัยปลวกแดงนะครับเข้าทำการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนนะครับ ขอให้ปาฏิหาริย์มีจริงนะครับ ขอให้ปาฏิหาริย์มีจริงนะครับ อยู่ในซอยนะครับก่อนถึงปั๊มปตทนะครับโค้งแก้วใจนะครับตำบลปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ จุดนี้นะครับผมข้ามไฟแดงซอย 6 มาเลี้ยวซ้ายนะครับ ซอยโรงแก๊สนะครับโรงเติมแก๊สนะครับผม ผู้บาดเจ็บอาการสาหัสนะครับในจุดเกิดเหตุ ขอส่งกำลังใจให้นะครับ ขอให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองนะครับ ขอให้ปาฏิหาริย์มีจริงณเวลานี้นะครับ ผู้บาดเจ็บไม่รู้สึกตัวนะครับ ในจุดเกิดเหตุเป็นชายหนึ่งรายนะครับ ขับขี่จักรยานยนต์คันนี้นะครับผม Honda Click สีเทาดำนะครับผมทะเบียนอีกหนึ่งครั้งนะครับนี่ครับจอจานสบฤษีต่อเต่าชลบุรี 46 จอจานสบฤษีชลบุรีนะจอจานสบฤษีต่อเต่าชลบุรี 46 ครับผมผู้บาดเจ็บอาการสาหัสในจุดเกิดเหตุนะครับ เป็นชายหนึ่งรายนะครับ เจ้าหน้าที่นะครับอาสากู้ภัยปลวกแดงพร้อมด้วยคุณหมอจากโรงพยาบาลกรุงเทพปลวกแดงนะครับ เข้าทำการช่วยเหลืออยู่ณเวลานี้นะครับ ผมก็ส่งกำลังใจนะครับ ขอให้ผู้บาดเจ็บนั้นปลอดภัยอย่างมากที่สุดนะครับ ขอให้ปาฏิหาริย์มีจริงนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้นะครับ พี่น้องแฟนเพจเข้ามาแล้วนะครับ ส่งกำลังใจให้ผู้บาดเจ็บนะครับ ผมนะครับ ส่งกำลังใจผู้บาดเจ็บขอให้ปาฏิหาริย์มีจริงนะครับ คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองนะครับ ผมจะปีใหม่แล้วนะครับ ขอให้ฟื้นกลับขึ้นมานะครับ ขอให้พี่ฟื้นกลับขึ้นมานะครับ ตอนนี้ผู้บาดเจ็บไม่รู้สึกตัวนะครับ ตอนนี้ผู้บาดเจ็บไม่รู้สึกตัวนะครับ เป็นชายหนึ่งรายนะครับ แจ้งข่าวเตือนภัยปลวกแดงเดินเล็กนิวนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้พร้อมด้วยพี่ๆอาสากู้ภัยปลวกแดงนะครับ ขอให้พี่นั้นปลอดภัยอย่างมากที่สุด คุณพระคุณเจ้าคุ้มครอง ขอให้ปาฏิหาริย์มีจริงนะครับ ผม ผู้บาดเจ็บตอนนี้ไม่รู้สึกตัวนะครับ เป็นชายหนึ่งรายนะครับผม